สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ วันนี้ยาหนิงมาช่วยเก็บผักหวานนะคะ FC ไปเดี๋ยวเราเข้าไปเก็บผักหวาน เจ้าอ้อมไปทางนั้นแหละเพราะว่ามันจะได้ต้นต่ำๆค่อยจะเข้าในสวนอึ่งนี่ เดี๋ยวเจ้าเข้าไม่ได้อันนี้มันสูง ค่อยเข้ามาเก็บตรงนี้ก่อน โอ้โห ให้อยู่ตรงไหนเนาะให้ FC อยู่ในร่มก่อน สีเอ้ย อยู่ในร่มก่อนเด้อเดี๋ยวให้เจ้ยเก็บผักหวานก่อนเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา เขาสั่งผักหวาน2 โล เดี๋ยวจะไม่ทันเวลานะคะ ต้นต่ำๆนะเก็บเลย มีบันไดก็มี กลัวมันจะเหี่ยวเหี่ยวนี่แล้วมันแดดแล้ว เพราะว่าผักหวานเขาให้มาเก็บตอนเช้านะคะ แต่อันนี้มีลูกค้าสั่งมา ลูกค้าสั่งมาเลยอยากได้ตอน บ่ายนะคะ เราก็เลยต้องมาเก็บ นี่ยอดผักหวาน เก็บเก็บเก็บ <laughs> ค่อยได้ขายแล้วเจ้าจะทำบ่
กี่ปีแล้วเนาะนี่เนาะ
ค่อยก็ได้ขายมา2 ปีแล้ว
ทำมากี่ปีแล้วเขาปลูก
ก็ไม่ได้ทำหลายปีหรอก
อ๋อประมาณนั้นรกเลยเว้ยแน่
เก็บช่วยค่อยแล้วก็เก็บไปแกงรถเด้อ หวานเยอะแยะแล้วมัน แต่ว่ามัน ต้นเล็กต้นน้อยเนาะมันก็ได้เก็บแบบ เจ้าก็จะเอาไปแกงก็เจ้าจะหาเอายอดที่มันเก็บช่วยค่อยก่อนสัก น้อย โอ้ FC ตรงไหน ปาด ยาหนิงปูดปูอยู่ตรงนู้นค่อยก็มาตรงนี้
จะมาดูที่เยอะแม่นิ้ง แม่นิ้งมาดูต้นนี้แม่นิ้ง จะมาดูต้นนี้น่ะ เอาบันไดมาเก็บด้วย
เก็บได้ เจ้าจะไปเก็บปุ้ยปุ้ยอยู่นั่นแล้วมันเหี่ยวหมดเด้อ <laughs> มันจะเหี่ยวหมดเด้อเพราะว่าผักหวานเนาะมันเป็นผักเนาะมันจะเหี่ยวไว นี่นะคะ ต้นไหนไหนก็ดกดก
4,000 ต้นนี่เนาะ
ไม่ถึงพัน 300-400
300-400
มันไม่ถึงพันแล้ว โอ้ อยู่ตรงนี้มันแดด อยู่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ปลูกทุกอย่างนั่นแล้ว โอ้ โอ้ ขาตั้งกล้องก็บ่ค่อยดีเนาะ FC ก็อยู่ในร่มนี่แล้วก่อน ก็เก็บตรงนี้ก่อน มันจะมอด เก็บผักหวานก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวไว ลูกค้าก็บ่อยากซื้อแล้วมันเหี่ยว มันต้องเก็บตอนเช้า แต่ค่อยนะมันไม่ได้มา FC โทรสั่งตอนไหนก็ได้มาแล้ว มาเร็วมาเมื่อเช้านี้ก็ครึ่งโลก็ไปคราวเดียว เอายอดอิบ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 มันเด้อ นี่นะคะ มันแดดมันร้อน สองมือเลย จะได้เร็ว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  เก็บ ถ้าเก็บผักหวานนะเจ้ยมาเก็บนะเจ้ยก็จะไม่ได้พูดอะไรได้เก็บเก็บ กลัวมันจะไม่ทันเวลา ย่าหนิงเข้าไปแล้วนู่น เป็นกระตาแล้วบ่ เลาะเลาะเลาะไป โอ้ย นี่ต้นนี้ก็ โอ้โห มอดมืดมิดแล้ว กล้อง <laughs> มันก็จะมืดมิดแล้วแหละเนาะ เพราะมันแดด ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหน มันถึงจะได้ร่ม มันถึงจะร่ม มันไม่มอดมืดมิดแล้วบอกกล้องค่อยนะ มันแดดนี่
จะไปเอาบันไดมาใส่ขึ้น
แล้วแต่เจ้า มันเหี่ยวเร็วแท้นี่ ว่าอย่างนั้นยังว่าจะไปแหย่ไข่มดแดง
แหย่แล้ว
แล้วค่อยจะเอาผักหวานไปส่ง
ต้นเดียวก็ไม่พอ
ลูกค้าบ่ทัน เยอะแยะแล้วนี่ผักหวานนี่ สีเอ้ย มันเห็นอยู่บ่เนาะ ทั้งขี้ไก่ทั้งนี่นะคะ ยอดผักหวาน เก็บ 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 มา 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 เอาไว้ใส่มันสิบ่แดด อ่ะ เอฟซี อยู่ทางพี้ก่อนมันแดดพุ้น ย่านิง เก็บฟังพุ้น ข้อยก็เก็บฟังพี้แล้วเนาะ มันแดด เก็บอยู่นี่ซะก่อน ฮ้อน เก็บจั่งได้ มันมาเก็บตอน
โอ้โห มีแต่ต้นผักหวาน กำนันเอ้ย
จักอยู่ไส
อยู่ไส
ไปแย่ไข่มดแดงปะเฮาละบ่
เออ
แย่ไข่มดแดงปะเฮาละบ่ อย่าไปมื่นผาลาดล่มแถวนั้น
อันปิดเบอร์มันบ่มี มันยังโป่งเฮานี่นะ
บ่
มันเป็นแล้วผู้เดียวบ่
มันก็เป็นตามมันแล้ว
แค่นี้มันเป็นดอกอยู่บ่ปีนี้นะ
ปีนี้เฮามาเป็น ปีที่แล้วนี่เป็น ปีนี้จักมันเป็นหยัง อ๋อ นี่นะคะ ย่าหนิงขึ้นต้นผักหวานแล้ว โอ้
ใส่บันไดขึ้นไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไปไกลก็ปีนป่ายขึ้นไปเลย ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ มันแดดร้อนเนาะ กลัวเครื่องมันน็อก <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ